แปดเดือนแล้วนอนตะแคงแล้วเจ็บข้างๆใต้ท้องทั้งสองข้างเกิดจากอะไรก็โดยมากแล้วถ้าหากว่าเป็นอาการเจ็บตอนช่วงนอนตะแคงก็ต้องถามว่าแล้วมันอยู่ข้างใต้อะมันเจ็บกล้ามเนื้อเลยค่ะส่วนใหญ่อันนี้คือเจ็บกล้ามเนื้อนะคะเพราะว่ามดลูกอ่ะ ของเราไม่ได้อยู่กับที่นะมดลูกของเราอยู่ในท้องท้องเรามีการขยายขนาดเนาะซึ่งตรงนี้แน่นอนว่าเวลาที่เราขยับตัวมดลูกก็มีการเคลื่อนเคลื่อนได้เหมือนกันแล้วเวลาเรานอนตะแคงแน่นอนมดลูกก็อาจจะไปทับที่บริเวณชายโครงหรือว่ากล้ามเนื้อที่บริเวณหน้าท้องของเราได้ก็ทำให้เจ็บได้ค่ะ สิ่งที่สำคัญอย่างที่บอกเมื่อกี้นะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณแม่มีอาการเจ็บที่บริเวณท้องอ่ะไม่ว่าจะเป็นท้องบนท้องล่างท้องซ้ายหรือท้องขวานะอาการเจ็บที่หายเองได้ค่ะเป็นอาการปกติ ทั้งหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นเจ็บจี๊ดๆเจ็บตื้อๆเจ็บ แป๊บๆเจ็บอะไรก็ช่างเถอะแต่ถ้าเกิดเจ็บแล้วมันหายเองได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะพวกนี้คืออาการปกตินะคะให้สบายใจไว้ก่อนให้สำคัญที่อาการปวดที่ไม่หายเองแล้วก็เรื่องของอย่าลืมสังเกตภาวะลูกดิ้นด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันเนาะยังไงก็ขอให้เรียกว่าสบายใจก็แล้วกันแต่ถ้าหากเจ็บเยอะไปโรงพยาบาลเลยค่ะ